ด้วยเรื่องผมขาวนะคะ มันขึ้นมากวนใจเราซะเหลือเกินนะอันนี้จริงๆ ลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็ส่ง reference มาให้เราดู และนี่ก็คือ reference ที่ลูกค้าเอามาให้ดูค่ะ วันนี้จะทำแบบปิดผมขาวแบบสีแฟชั่นค่ะ เป็นสีโทนชานมไข่มุกค่ะ ซึ่งมันจะสามารถปิดผมขาวได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสีผมที่ได้เนี่ยเป็นสีแฟชั่นนะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องใส่ amino complex ไปก่อนค่ะ ตรงนี้จะช่วยป้องกันผมแล้วก็บำรุงผมไม่ให้แห้งเสียค่ะ บำรุงฉ่ำๆให้ก่อนก่อนที่จะลงสีนะ พอเราบำรุงเสร็จสรรพไปแล้วนะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องมาฟอกตรงโคนผมก่อนค่ะ ใส่ผงฟอกแล้วก็ไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์เข้าไปค่ะเราจะลงบนเส้นผมส่วนด้านบนค่ะ ส่วนด้านล่างเนี่ยเราจะไม่ฟอกนะคะ เอาไปวิ่งผ่านน้ำมาเฉยๆค่ะทุกคน เพราะว่าลูกค้าเนี่ยโดนเคมีซ้ำซ้อนมา ถ้าเรายิ่งฟอกไปอีกนะ ผมก็จะยิ่งเสียค่ะ เคล็ดลับของเราก็คือเราจะใช้สีขับสี ก่อนเราจะใช้เทคนิคสีขับสีนะคะ เราก็นำไปลงเซรั่มทิ้งไว้ก่อนค่ะ หมักประมาณ สิบ นาที เทคนิคนี้อยากจะบอกว่าทำได้แต่จำสูตรไม่ได้จ้ะ งงไหมเออฉันก็งงเหมือนกัน เอองงเหมือนกันเนี่ยแต่ finish look ออกมานะคะ สีออกมาตรงกับ reference ลูกค้าค่ะ ลูกค้าก็คือ happy ช่างก็คือปาดเหงื่อละปาดเหงื่อไปสิบรอบเลยก่อน